สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนของเราปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ตามเกณฑ์ 5 ส 1. สะดวก 2. สะอาด 3. สบาย 4. สุขลักษณะ 5. และสวยงาม ดังนี้
สะดวกห้องน้ำของเรามีทั้งแบบนั่งยองและแบบนั่งราบ อีกทั้งยังมีอ่างล้างมือที่สวยงามและเพียงพอสำหรับนักเรียนครับ
สะอาด ห้องน้ำของเราไม่มีกลิ่นไม่มีคราบ แสงสว่างเพียงพอ
สบาย โรงเรียนของเราคุณครูและนักเรียนใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ เพราะ ห้องน้ำของเรา สะดวกสะอาดและปลอดภัย ซึ่งเป็นคุณภาพพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับ
สุขลักษณะ โรงเรียนของเรามีทั้งอ่างล้างมือ เจลล้างมือ เพื่อเสริมสร้างสุขอนามัยของนักเรียนทุกคน
สวยงาม ห้องน้ำของเรามีสีสัน สวยงาม สบายตา และยังมีการจัด บรรยากาศหน้าห้องน้ำให้สวยงามยิ่งขึ้นครับ
หลังจากที่เราได้เข้าห้องน้ำนี้แล้ว เรารู้สึกดี เพราะสะอาดสะดวกสบาย และบรรยากาศดี